ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะพวกเราสี่คนนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน
ไม่นอนตื่นสาย
ไม่อายทำกิน
ไม่หมิ่นเงินน้อย
และไม่คอยวาสนา
นั่นคือเคล็ดลับพารวยจากทั้งสี่แม่ค่ะ แต่ชีวิตคนทำมาหากินบางทีก็รุ่งบางวันก็ร่วงเป็นของธรรมดา วันนี้เราได้รวบรวมเอาเหล่าคนดังที่ชีวิตเคยรุ่งสุดๆ แล้วก็มีบางครั้งที่ต้องร่วงลงมาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพวกเขาไม่อายทำกิน ไม่มีเงินน้อย ไม่ค่อยวาสนา เริ่มที่คนแรกกันเลย เป็นตลกที่ขยันทำกินสุดๆ และเคยรุ่งสุดๆจากอาชีพตลกมาแล้ว เขาคือพี่สุเทพศรีใส
คนนี้แนะนำควรที่รัก show สิความ แล้วแล้วหนึ่งสองสาม
นี่เอาผมมา show อะไรเนี่ย
เล่นตลกมากี่ปีแล้ว
โอ้โหพูดถึงว่าเล่นตลกมา
แล้วจะอยู่อีกกี่ปี
จะอยู่อีกนานครับ อยู่หน้าเวทีมาตลอดตั้งแต่สมัยวงดนตรีลูกทุ่งประมาณ 30 กว่าปี 40 ปีได้เนี่ยปีนี้เข้าซอยยิก แซยิกแล้วครับ
พี่สุเทพ60แล้วเหรอ
ครับ
รุ่นเดียวกับพี่เบิร์ดเลยอ่ะ
เห็นไหมเนียนใสเหมือนเบิร์ดไหม
พี่แหม่มก็แหมเอาคนอื่นเปรียบเทียบหน่อยก็ได้ พี่เทพอาชีพตลกนี้ช่วยให้พี่เทพมีความเป็นอยู่
ถูกต้องครับ ทุกวันนี้ก็ที่มีทุกอย่างเพราะอาชีพตลกอย่างพี่นี่จะไปเป็นอื่นก็ไม่ได้เพราะหน้าตา character มันเป็นแบบนี้
เคยคิดจะไปเป็นนางบงนางแบบอะไรกับเขา
มันไม่เคยคิดถึงขนาดนั้นนะครับเคยคิดอยู่อย่างเดียวอยากจะเป็นผัวนักร้องที่ไม่มีผัวฮะ
หรือว่าเคยคิดอยากมีผัวตลกแต่ตอนนี้ความคิดนั้น
จินตนาการไว้ ล้มเลิก
ล้มละลายหมด
พี่เอางี้นะ
เราเป็นเพื่อนกัน
หนูนะเล่นตลกกับผัวหนูมาแบบหลายปีแล้วหนูเบื่อเบื่อหนูอยากลองเล่นตลกกับคนอื่นดูบ้าง พี่ช่วยสอนพี่แหม่มไฮพี่สุตั๊ก
พี่ก็ไม่เคยนะพี่ก็ไม่เคย
พี่แหม่ม
เล่นกับนุ้ยมานานแล้วเบื่อนุ้ย
เบื่อ
อยากจะเล่นกับพี่
อยากลองเล่นกับพี่ดูบ้างหนูอยากลองของแปลก
แต่งหน้าด้วยปัดแก้มสีชมพู
อยู่ใกล้พออยู่ใกล้เขามาสังเกตเห็น
เมื่อกี้บอกว่าช่างแต่งหน้า
ค่ะ
บอกเอาให้เหมือนกงยูเขาแต่งให้เหมือนกงเต็ก ถ้าเกิดคนอยากจะเล่นตลกเนี่ยต้องมีไหวพริบปฏิภาณดี
เอาไม่ชื่อคณะก่อนดิชื่อคณะ
เอาชื่อคณะไหม
เรานี่นะ
ดูลักษณะแล้ว
ชื่อคณะ
สี่เจ เฮฮากาก
ไม่เอามันต้องมีพี่ด้วย
ไป
จะเป็นหนึ่งผีกับสี่สาว
การจะเล่นตลกต้องมันสมองต้องเฉียบแหลมต้องว่องไวถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตอบปั๊บปั๊บปั๊บ
ผมทดสอบเจ้าของรายการก่อน
หัวไหล่ตูดหัวตูด
หัวเขานั่งอยู่นะ
การแสดงครับ
หัว หัวที่
ผีจับหัว เล่นกับผีเพลงใหม่เขาเพลงใหม่เขา
จะมาเล่นตลกหรือจะมาแอบหลอก
ผมดูงานก่อนครับตูดแน่นแบบนี้ยังไม่ผ่านงานเท่าไหร่
งานล่องแบบที่ผ่านงาน งานนอกเลยนี่งานนอกเลย
ถามปุ๊บ
ปั๊บ
อะไร
ตอบปั๊บเต้
รุ่นนี้อย่าให้ขำมากนะเพราะว่าหูรูดมันไม่ค่อยดี
หัวเราะมาไม่ได้ยิ้มเลย
หัวไหล่หัว หัว หัวไหล่ตูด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 
โอ้โหตูดแบบนี้ประสบการณ์เยอะ
จากอาชีพตลกที่เคยรุ่งสุดๆ มีงานเข้าแทบทุกวัน แต่เมื่อถึงขาลงของวงการตลก งานที่เคยเยอะก็น้อยลง จนพี่สุเทพต้องคิดหาอาชีพเสริมด้วยการขายกะปิโวมะม่วงแช่อิ่มแล้วก็มะม่วงเบาค่ะ ในชื่อว่าแมงโกเนฟวดายแซ่บสุดในย่านนี้
ภรรยาค่ะพี่ป๊อปสวัสดีค่ะ ภรรยา
สวยไหมล่ะสวย
เคยเห็นแต่ในรูปเพิ่งเห็นพี่ป๊อปตัวจริงๆ
จริงเหรอ
จริงๆ
ไม่เคยเจอเหรอ
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอพี่ฮา
ใช่
อย่างที่บอกอะตลกมีเมียสวยทุกคนยกเว้นนุ้ยคนเดียว
แต่ผัวหนูเป็นแฟนคลับมะม่วงเบาพี่นะ
คุณผู้ชมอร่อยมากทุกคนกินกะปิแล้วคอมเมนต์สิ
อร่อย
อร่อยนัวนัวนัว
เรากินได้
อะไรอะไร
ชิมเหรอ
เดี๋ยวนะ ลองจิ้มแล้วกินเอง
ตามกรอบนะเดี๋ยวจะได้ยินเสียงดังก๊อบ
เสียงมะม่วง
เสียงเหงือก
พี่เทพกินไหมพี่เทพกินไหมเคี้ยวไม่ได้
ไม่ไหว
กินแช่อิ่มฮะ
อ๋อแช่อิ่มพี่เคี้ยวได้เหรอมันเหนียวนะ
เคี้ยวได้ไหมไม่เหนียวก็แช่อิ่มนี่ไม่ใช่ว่ากะปิ
เขาจะอมไปนานๆให้มันยุ่ยกัน
เค้น
จะบอกให้ฟังว่ากะปิโวสูตรโบราณนี่ไม่ใช่ว่าจะกินกับมะม่วงเบาสดอย่างเดียวกับแช่อิ่มหรือกับผลไม้ได้ทุกชนิดนี่
แต่มันอร่อยมากเลยนะ
เราไม่ได้ผสมน้ำตาลทรายนะคะอันนี้คือน้ำตาลมะพร้าวล้วนๆไม่มีน้ำตาลทรายผสมเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะ
แล้วมันมาส่งแต่หนูคนเดียวเลย
พี่เทพพี่ป๊อปจ๋าไปยังไงมายังไงถึงได้มาขาย
เริ่มขาย
เริ่มขายคือลูกเข้ามหาลัย
ค่ะ
ก็ตอนแรกไม่ได้ทำงานเลยรับส่งลูกอย่างเดียวก็คือพี่เทพทำงานคนเดียวเลย แล้วพอน้องฟุกเข้ามหาลัยเนี่ยปีที่2จะเข้าปีที่3
ที่ขาย
ใช่แล้วก็คือตัวเนี้ยมันคือแม่ทำให้ทานแล้วเราก็ทำไปฝากผู้ใหญ่ทำอะไรแล้ว feedback มันกลับมาว่ามีแต่คนชอบเราก็เลยเอ๊ะเราจะหาอะไรทำดีก็เลยมาลองทำขาย
ค่ะ
แล้วมันไปได้ดีเกินคาด
นี่ขายมากี่ปีแล้วคะ
2 ปีพี่แหม่ม
อันนี้กะปินี่คือเราเป็นสูตรของที่บ้าน
ใช่
สูตรของที่บ้าน
ซึ่งไม่มีน้ำตาลทรายผสมนะ
พี่ป๊อปใช้น้ำตาลอะไรนะ
น้ำตาลมะพร้าวล้วนๆ
หอมอ่ะ
แล้วก็กะปิคือหมัก1 ปีขึ้นไป
แต่ว่านี่นะครับความสะอาดกะปิโวสูตรโบราณตัวนี้ผมจะขอบอกท่านผู้ชมและทุกคนนะครับผ่านแลบประชารัฐมาแล้ว
ว้าว
ไม่ต้องห่วงว่าจะมีสารปนเปื้อน
เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาเอาไปอเมริกาแล้วก็เยอรมันก็คือตัวกะปิค่ะผ่านแล้วก็อังกฤษเขาบอกว่าเขาเอาไปแบบว่าเขาสั่งมาแล้วเขาบอกว่า
มันไม่ฉุนนะพี่
ใช่ค่ะพี่แหม่ม
แล้วคือมันอยู่ได้หลายเดือนด้วยพี่แหม่มใส่ตู้เย็นก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เราไม่ได้ใส่สารกันบูดแต่มันต้องเป็นกะปิที่หมัก1 ปีขึ้น
อุ้ย
คือต้อง1 ปีขึ้นใช่พี่แหม่มเคยเห็นไหมมันจะมีกะปิที่ออกสีชมพู
ใช่
แล้วบางทีมีกากด้วยอ่ะนั่นแต่อันนี้คือไม่มีเลยอันนี้ไม่มีกากแล้วจะเนียน
แล้วขายยังไงอะ
ถ้าจะสั่งก็มีไลน์
มีไลน์ค่ะมีไลน์ add เป็นไลน์ add ของที่ร้าน
เขาใส่ไว้ให้แล้วคุณผู้ชมขานี่หมายลงหมายเลขแล้วก็อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่แหม่มแม่หัว
แล้วเลือกมาของกะปิสุเทพ
เลือกผมทรงเดียวกับมะม่วงเบาเลยนะพี่สุเทพเรา
อันนี้คือทำกันเองในครอบครัวใช่ไหม
ใช่พี่สุคือยังเป็น homemade อยู่เพราะว่าใช่คือเราอย่างเราจะออกอีเวนต์ออกบูธอย่างเงี้ยค่ะอย่างงาน9 วัน เราก็จะปั่นไว้เลยเราก็จะเซตของเราว่า9 วันใช้เท่าไหร่
แต่หนูได้ข่าวมาว่าแรกๆเฮียไม่ช่วย
อายไม่ช่วยด้วยแล้วก็อายการขายของ
เชื่อไหมจะพูดให้ฟังว่าตอนที่ออกมาปีแรกพอเริ่มจากคนเริ่มรู้จักเนี่ยบางคนคิดว่าตลกหรือนักแสดงที่เอามาขายของเนี่ยจะไปซื้อที่อื่นมาแล้วมาติดแบรนด์
แล้วมาติดชื่อตัวเองใช่
ไม่เชื่อว่ามาทำอร่อยขนาดนี้
ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย
จนทุกวันนี้กรรมวิธีในการทำมีออกอากาศไปบางส่วนถึงได้เชื่อ
ว่าทำเอง
ว่าทำเองที่บ้าน
นี่คือเรามองหน้าพี่สุเทพจังๆก็วันนี้แหละจริงๆ
หล่อไหม
เพิ่งรู้ถึงความอร่อยในตัวพี่
เกินคำบรรยายจริง
ๆพี่แล้วทำไมถึงสลัดความอายได้
ไอ้เรื่องอายทำกินแหละเราไม่อายหรอกไม่เนี่ยเรา
ยังไม่เคย
เราก็ช่วยแล้วก็อะไรต่ออะไรหลายอย่างใช่ไหม
แต่ถ้าไปขายหน้าร้านเราไม่ไป
ไอ้ไปละไปได้แต่ทีนี้ว่ามัน
พูดยังไม่เป็นพี่แหม่มคือยังพูดกับลูกค้าไม่เป็นอะไรไม่เป็นแล้วเขาเหมือนกับว่าเอ้ยเขาไปเนี่ยเฮ้ยพ่อหน้าตาแบบเนี้ยแล้วขายของกินนะแม่แล้วลูกค้าเขาจะกินเหรอคือเขากังวลตรงนี้ใช่แล้วป๊อปก็เลยบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้เพราะคุณใช้ชื่อคุณเนี่ยหน้ามันเป็นหน้าคุณ คุณไม่ต้องคิดอะไรเลยแค่ไปแล้วผลตอบรับไปตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ลูกค้าน่ารักมากถ้าพี่เทพไม่มาเขาไม่ซื้อกับป๊อปบางทีเขาจำป๊อปไม่ได้เขาถามว่าคุณสุเทพจะมาวันไหน เขาแล้วเขาก็มาวันที่คุณสุเทพมาแล้วเหมือนกับเขาก็เลยมีกำลังใจแล้วลูกค้าแพ็คไปเองด้วยป๊อปเพราะว่าป๊อปไม่แพ็คเพราะว่าป๊อปไม่แพ็คให้คือลูกค้าส่งไป
เสียดายของ
ตากแม่ ของอร่อยอร่อยไปทำนี้ มันต้องแบ่งกัน
คุณผู้ชมค่ะเห็นแล้วก็น้ำลายไหลเนาะอยากจะชิมแล้วล่ะ ติดต่อสั่งออนไลน์กับพี่สุเทพได้เลยค่ะ สนุกสนานกับอาชีพตลกไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาเฮฮากับนักทำขวัญนาคระดับชาติ
ร่วมทำมาหากินโดยดร.จิว G5 Essence Plus
มาอีกหนึ่งอาชีพที่อยู่คู่คนไทยมานานนั่นก็คือการทำขวัญนาคค่ะเรารู้จักชื่อพี่ทศพลหิมพานต์เจ้าพ่อเพลงแหล่กันเป็นอย่างดีเนาะปกติที่ผ่านมามีงานทำขวัญนาคไม่เคยเว้นว่างค่ะแต่ก็มีช่วงที่งานซบเซานะคะโดยเฉพาะช่วงโควิดแบบนี้จัดงานไม่ได้ซึ่งโชคดีค่ะที่พี่ทศพลยังมีอาชีพเสริมนั่นคือลูกชิ้นทศพลไว้รองรับ
เดี๋ยว ว่าแต่เราจะโหทำไมอ่ะ เพราะว่าไม่มีใครบวชแล้วนะเพราะเข้าพรรษาแล้ว
โอ้ยแขกคนนี้เราต้องมีตรงนี้เลยค่ะต้องโหรับเลยค่ะ
มา แล้วมาแล้วส่งเสียงแจ้วมาแล้วจ้า อย่าเพิ่งสงสัย เอ๊ะใครมาเปล่งวาจา ร้องเสียงดัง อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวา อยู่ด้านหน้า หรือด้านหลังโปรดจงหัน หน้ามาฟัง ยืนเดินนั่ง ฟัง ทำนอง ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ อร่อยเหลือหนึ่งไม่มีสองเชิญเลยครับ รีบจับจอง เป็นเจ้าของ เสียก่อนใคร ลูกชิ้น และน้ำจิ้มเชิญลองลิ้มกันให้ได้ อร่อยแน่ไม่แพ้ใคร หากสนใจ เชิญจับมาจอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห
ครับ
ต่อยสักเพลงได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
จะขายได้แต่ละไม้เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ครับผม
คุณแม่คะ
อันนี้เพลงแหล่ลูกชิ้น
ลารายการเลยค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่จะมาขายลูกชิ้นพี่ทศพลทำอะไรบ้าง
ครับ
ขวัญนาคเนี่ยแน่ๆเลยความขวัญนาค
ยกตัวอย่าง ทำขวัญนาคคือมันเป็น
อาชีพหลัก
อาชีพหลักที่เราทำมาหากินอยู่
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ
แต่ว่าหลังจากที่เราจะหารายได้เสริมจากการทำขวัญนาคจากร้องเพลงเนี่ย
ค่ะ
ก็คือลงทุนให้พี่น้อง ด้วยความที่ว่าพี่น้องเราคือมาจากศูนย์เนาะไม่มีอะไรคือไม่มีอาชีพ
มาจากศูนย์ไหนศูนย์ไหนพี่
ที่จะทำ ศูนย์ท่ารถ
0 1 2 3
เหมือนก็เป็นคนเดียวที่
เริ่มจากหนึ่ง
ครับ
สามารถที่จะอุ้มชูพี่
จะช่วยได้
เป็นหลักของครอบ้
น้องได
ใช่
ก็คือเราโผล่
ครัว
ค่ะ
มาคนเดียวเราดูแลเขาได้ว่า
ครับ ใช่พี่น้องเนี่ยทั้งหมดมี5คนใครอยากจะทำแล้วก็ลงทุนให้
เรา support ให้สนับสนุน
ลงทุนให้ก็คือด้วยความที่ว่า
ไม่มีทุนเราก็ช่วยไป
เราช่วยให้คือเราลืมคิดไปว่าที่เราลงทุนให้เขาน่ะเขาเก่งในทางนั้นไหม
คือเรียกว่าถ้าเกิดญาติพี่น้องเนี่ยมาขอความช่วยเหลือพี่พี่ก็ช่วยหมดเลย
ให้เลยอยากทำอะไรทำตั้งแต่ทำวงดนตรีตอนนั้นทำขวัญนาคพร้อมรับพร้อมวงดนตรี
รีทำมาแล้ว
ค่ะ
ซื้อรถให้ขายซีดีด้วยมั่งนะ ออกรถขายกับข้าวทำร้านอาหารนะครับเยอะแยะมากมายทำเต็นท์
อะไรเลี้ยงวัวพันธุ์ด้วยใช่ไหม
เลี้ยงวัว
อย่างที่ลงทุนไปประสบความสำเร็จหมด
เจ๊งหมดเลยเจ๊งหมดเลย
เหลือทำขวัญนาคก็ร้องเพลงยังอยู่ได
น่ายังอยู่ได้
หม้ดไปกี่ตังค์อ่ะพี่ทศพลค่ะ
พี่
รวมๆเนี่ยนะฮะตั้งแต่
ขาดทุนไปเท่าไหร่
ทำวงดนตรีประมาณ10 ล้าน
บานนะ โอ
ป้ระมาณนั้น
ได้เพราะมัน
เสียดาย
ทั้งหมด
ตลอดอ่ะเนาะ
ม
ใช่คือัเราส่งตลอด
นเป็นอันนึงที่สอนเรานะเหมือนเมื่อกี้พี่ทศพลยังออกพูดออกมาเลยบอกว่าถ้าเรารู้ไม่จริง
ใช่ ครับ
อืม
เราทำไปเนี่ย
ครับ
มันก็หมด
หมดคือ
เหมือนละลายไป
เราอยากจะทำตรงเนี้ยให้เขาทำเขาอยากจะทำแล้วให้เขาทำแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาศึกษามาตรงนั้นมันจริงแท้แค่ไหนในการอะไรทุกอย่างเก่งจริงหรือเปล่า
จริงแท้แค่ไหน
แสดงว่าใจดีมาก
ที่จะไปทำตรงนั้น
เราให้เงินไปอย่างเดียวไง
เนาะ
ให้อย่างเดียวแล้วเราก็ไม่
เราให้เงินไปอย่างเดียว
ลงทุนให้พี่น้องทุกคนเจ๊งหมด
ดูแลเอง
เคยไหม
แต่ว่าเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือของเราก็คือแหล่ของเรายังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่
พออยู่
กี่
ทำขวัญ
กับตัว
ปีอะ
นาคร้อง
เขาไง
พี่
เพลงรวมแล้วที่เป็นศิลปินมา23ปี
เป็นนักแหล่มากี่ปีแล้ว
ถ้าเป็นนักแหล่หรือตั้งแต่เป็นเด็กอะก่อนที่จะมาเป็นเนรเนี่ยคือพ่อทำขวัญนาคผมก็หัดกับพ่อมาก่อนตั้งแต่ 7-8 ขวบอย่างเงี้ย
ก็ มีสายเลือดอยู่
ครับพอ 10 ขวบก็มาบวชเนรก็หัดแหล่มาเรื่อย
มันก็ซึมซับมาเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็เราเป็นเด็กที่มีเสียงแบบเสียงดีเนาะตอนเป็นเด็กอะ
ใช่
คือแล้วก็ร้องหัดแหล่หัดแหล่แล้วก็ใช้นาสิกร้องอะไรประมาณนาสิกด้วยร้องใช้นาสิกใช้เสียง
ตอนนี้ก็ดี
มีพรสวรรค์
เอื้อน ใช่
จิงแกะจิงกือเหรอพี่
ตอนที่บวชเนรนะไทยเนาะดังมาก
ใช่
มี
แต่ส่วนมากจะมาจากเนรจากพระ
งั้นวันนี้เป็นอาจารย์พวกเราหน่อยได้ไหม
ได้อยากจะบอกคุณแหม่ม
นวมอยากทำมากจิ้งกือจิ้งกาจิ้งกือจิ้งกา
ว่า
จิ้งก่าก่อน
กิ้งก่ากิ้งกือคุณแม่
ไม่ใช่มาจิ้งกือก่อนคุณแม่ค่ะ
พูดอะไร
จิ้งกือ
บอกเทคนิคให้หน่อย
ต้องจิ้งก่าก่อนจิ้งกือ อันนี้คุณแม่จิ้งกือจิ้งก่าไม่ได้ ไม่ได้
อ๋อมันย้อนเหรอ มันย้อน
นักแหล่เนี่ย
สมมติ
สวัสดีสีสวัสดิ์บรรดามวลญาติที่อยู่ยืนชนนะในงานวันนี้เอิงเอิง
อั
นนี้มาเอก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 มากมีเนี่ยประมาณนี้เข้าใจ
ทางเราขออดตายดีกว่า เจ๊ยากมาก
เราอะเรา
อะไรอะ
เราไม่ต้องมาสะกิดเลยรู้ว่าอยากลี
ไม่ได้มา กากิ้งกือจิ้งจกตุ๊กแก ก็อย่างนี้เจ๊มีพื้นฐานลูกทุ่ง
ใช่เจ๊ทำได้
ใช้เสียงหาว
ยากนะ
เหมือนมันโคกเด็กโคกโคกเด็ก
ไม่ได้พี่ ยาก
ยากนิดนึง
หลังจากที่นะลองผิดลองถูกกับญาติพี่น้องมาเยอะแล้ว
อันนี้
ตอนนี้มาค้นพบอะไรเอ่ยพี่ทำอะไรเอ่ย
คิดว่าถ้าเกิด ไม่นั่นก็คงจะอาชีพสุดท้ายแล้วล่ะ
พูดอย่างนั้นสิ
ไม่นั่นหมายถึงว่าไม่เจ๊ง
ว่าถ้าไม่
ถ้าไม่เจ๊งนะ
แต่ก็ดีนี่นะแนวโน้มดีมาก
ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
คนพูดถึงเยอะ
ผมทำลูกชิ้นทศพลเลย
เด็กๆลูกชิ้นเข้ามาก็เลยกลายเป็นลูกชิ้นหมูและเนื้อนะคะอย่างดีเลยอย่างดีพอลูกชายไปเรียนมาเลย
ลูกชายไปเรียนมา6 เดือนเต็มๆแล้วก็ไปศึกษามาอีกเพิ่มเติมด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะฮะแล้วเราก็มา
โทษนะ
ครับ
เดี๋ยวมันไหม้ เดี๋ยวมันไหม้เช็คดูว่าในมันร้อน
โอ้ยมีลูกใหญ่อย่างนี้ด้วยเหรอ
มีลูกจัมโบ้ด้วย
แรงบันดาลใจนี่เอามาไซส์มาจากไหนกัน
คือเรามีลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่ลูกจัมโบ้
เรารู้ว่าชอบเอาให้
ใหญ่ไป
เท่าไหมเท่าไหม
พี่แหมให้ดูทีเดียวว่าเอาไปเรียนแบบเลย
นี่ขายมานานแล้วยัง
2 ปีประมาณ2 ปีนิดๆแต่ปีแรกเนี่ยเรารับจากเพื่อนมาเปิดตลาดก่อน ในนามทศพล
ไม่ได้ทำเอง
พอประมาณปีแล้วเอ๊ะมันไปได้เราก็เลยทำโรงงาน
โอ้ตอนนี้มีโรงงาน
ตอนนี้มีโรงงานเอง
แสดงว่าขายดีมากสิถึงได้ทำโรงงานเลยอ่ะพี่
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
พี่ๆก็คือส่วนมากลูกชิ้นน่ะเหมือนแบบโรงงานผลิตมีเยอะแยะมากมายไปถึงก็สั่งผลิตสั่งผลิตสั่งผลิตสูตรหรือรสชาติก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากอันนี้คือเหมือนเราลองของเราเองเลยใช่ไหมว่าเราอยากได้แบบนี้
ดีขึ้นเรื่อย ใช่เรามีสูตรกลางๆมาจากเขาแล้วเราก็มา
ปรับ
มาทำเองมาปรับมันเค็มไปไหมมันแป้งเยอะไปหรือเปล่าแล้วก็มา
จุดเด่นของเราอยู่ตรงไหน
รสชาติดี
ของผมใส่แป้งน้อยของเราสะอาดสะอาดราคาถูก
แล้วนี่อะไรลูกชิ้นอะไร
อันนี้ลูกชิ้นหมู
หมู
ถ้าเป็นสีเข้มๆ
ลูกชิ้นเนื้อ
แล้วก็มีอะไรอีก
ลูกชิ้นหมูเนื้อมีเอ็นหมูมีเอ็นเนื้อ
มีงูไหมมีงู
ไม่มี
หนูบอกพี่ไว้ก่อนนะถ้าเกิดพี่หาเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรไม่ทันห้ามใช้งูเหลือมเด็ดขาดนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีอยู่เจ้าหนึ่งเขาจองไว้แล้วเจ้าไหนพริกปลาฉลาด เขาจองงูเหลือมไว้แล้ว
อร่อยอ่ะไม่ได้เค็มมาก
นี่ยำก็ได้นะจ๊ะ
อันนี้ ลูกชิ้นเราเอาไปทำเป็นเมนูหลากหลายเลยนะครับบางคนก็อาจจะเรามีขายเป็นโลเป็นถุงครึ่งโลอันนี้ถุงครึ่งโล ถุงโล นะครับเอาไปปรุงรสหรือเอาไปปิ้งขายเอาไป ใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรได้หมด
ลูกชิ้นเราจะมันจะเค็ม
คุณแม่คะจะบอกให้ว่าบ้านรักตักเนี่ยนครสวรรค์เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องลูกชิ้น
อ๋อเหรอ
พี่ไปแหล่งถูกแล้วที่หลังหน้าติดต่อผ่านหนูนะ
วันนี้มีตัวอย่างของคนตั้งใจทำมาหากินมาถึงตรงนี้ได้ผ่านมาแล้วเยอะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะว่าการผ่านมาแต่ละช่วงล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกถ้าไม่ท้อวันหนึ่งเราจะมีทางและเราจะยืนได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็มีบทเรียนนั่นแหละเป็นวัคซีนป้องกันพวกเราได้อย่างดีวันนี้ขอบคุณพี่ทศพลมากเลยค่ะ
ช่วงนี้คนทำมาหากินอย่างเราก็อาจจะฝืดเคืองกันหน่อยนะคะรายการผู้หญิงทำมาหากินขอเป็นกำลังใจให้สู้กันต่อไป สักวันเราจะกลับมาหากินได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมแน่นอนช่วงหน้ามีนางร้ายรุ่นใหญ่มาเยือนพร้อมกับเคล็ดลับความปังติดตามช่วงหน้าค่ะ
ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องอาหารการกินเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราต้องใส่ใจคุณผู้ชมค่ะและวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญและผู้ใช้จริงขอต้อนรับคุณต้อมณหทัยค่ะคนคุ้นเคยและคุณพรพัฒน์ค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จริงนะเรื่องอาหารการกินกินเป็นยากินยังไงและยิ่งวัยแบบเราควรดูแลอย่างคะน้องต้อมค่ะ
โอ้โหต้องดูแลนานแล้วค่ะ เพราะว่าปัญหาอย่างวัยเราเนี่ยเป็นปัญหาที่แบบว่าหนักอกหนักใจมาก
ต้อมเองดูแลอะไรบ้าง
โอ้อย่างช่วงนี้
อย่างเงี้ยเรามองเลยว่าเมื่อกี้มีคนจำต้อมไม่ได้ด้วย
เพราะว่าสวยมากคืออย่างเอาเป็นอย่างช่วงนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะเราก็จะต้องได้อยู่บ้านกันแบบจัดเต็มอะเนาะอย่างช่วงโควิดเนี่ยต้อมเองเนี่ยก็คือคิดว่าอะไรที่เราไม่เคยได้ทำตอนที่เรางานเยอะนะคะเราก็เอามาทำซะช่วงนี้เราจะได้ไม่เครียดหาเวลาว่างทำจัดสวนช่วงนี้สังเกตไหมว่าผิวดำไปเพราะเราต้องการรับวิตามินดีจากแดดนะคะจัดสวนจัดบ้านไปอยู่ดูแลครอบครัวนะคะมากขึ้นแล้วก็สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ได้ดูแลได้แค่คืออยากจะคิดว่าให้เหมือนกับว่าทุกคนอย่าไปเครียดกับมันนะคะเหมือนกับว่าเราได้เตรียมตัวตัวเองเนี่ยให้แข็งแรงขึ้นเพื่อรอวันฟ้าเปิดตอนนี้นะคะก็ได้มีเวลาหันกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองอย่างจริงจังได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ
จริงๆแล้วโดยรวมค่ะคุณพรพัฒน์เองอะในฐานะที่เป็นนักโภชนาการ เราอาจจะรู้สึกว่าอยู่บ้านทำอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้
ค่ะ
มีคำแนะนำไหมคะ
คือผู้หญิงเราอะค่ะพอเราอายุ40 50 60เนี่ย ถ้าเราถึงวัยเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันไม่เหมือนเดิม คือความเหนื่อยล้าความอ่อนเพลียหรือว่าแบบผิวพรรณหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่
มันจะเริ่มมาหมด
มันจะเริ่มมา
ใช่ค่ะ
พอ50ไปแล้วพอ55เพิ่งเริ่มสังเกตตัวเอง
ของต้อมมาเป็นมาตั้งแต่45แต่ต้อมมายังดีว่าต้อมจะให้ความสำคัญกับเรื่อง3อมากๆค่ะพี่แหม่มอารมณ์อาหารอากาศอันเนี้ยเราจะต้องให้ความสำคัญเยอะๆอย่างเช่น
แต่พวกเราเนี่ยให้อ2อะอาหารเยอะหน่อย
ก็แสดงว่าวัยพวกเราเนี่ยก็ต้องหาอะไรเสริมแล้วใช่ไหมคะ
อาหารเสริมนี่เราต้องดูค่ะถ้าคือวัยเราเนี่ยนะคะยิ่งอายุมากเนี่ยแล้วถ้าเราจะทานอะไรสักอย่างเนี่ยต้องว่าเราต้องศึกษาดูให้ดีๆอย่างจริงจังเลยนะพี่แหม่มไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรเข้าปากง่ายๆนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากๆ
คุณพรพัฒน์ค่ะจริงๆผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะเจอ
ก็คืออย่างที่บอกค่ะผู้หญิงจริงๆเป็นทุกคนแหละแต่ว่าเราไม่รู้ตัวว่าเกิดจากอะไรอายุเยอะซึ่งตัวนี้เองเนี่ยคือที่พี่ต้อมทานเนี่ยก็คือตัว เอสเซล่าโปร เอสเซล่าโปรเนี่ยก็คือมีส่วนผสมที่มีประโยชน์ถึง15ชนิดนะคะ ตัวแรกเนี่ยคือเป็นสารสกัดตังกุยส่งมาจากเกาหลีเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นตัวที่ได้รับรางวัล IR52 เป็นรางวัลที่ระดับ Samsung Hyundai LG ได้รับนะคะคัดสรรมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีตัว Bacillus coagulans ช่วยให้แบบบริเวณที่ผู้หญิงมีปัญหามันจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ L-theanine ตัวนี้นำเข้าจากสหรัฐอเมริกามี avocado oil มี EPO นำเข้าจากเยอรมันมีวิตามิน B complex นำเข้าจากสหรัฐอเมริกามีเลขสารระบบอย.โรงงานการผลิตได้รับรองมาตรฐาน GMP สากล HACCP ความพิถีพิถันมากๆในการเลือกสรรวัตถุดิบจริงๆค่ะ
เนี่ยค่ะพี่แหม่มพอต้องมีปัญหาตรงนี้นะคะโชคดีที่ได้เจอคุณพัฒน์คุณพัฒน์ก็ส่ง VTR ให้ต้อมดูแล้วก็ถามต้อมว่า พี่ต้อมมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่าพอเราดูปั๊บเราถึงรู้ว่าอ๋อปัญหานี้ตรงหมดเลยอย่างที่เรากำลังมีตอนนี้แล้วคุณพัฒน์ก็ส่ง เนี่ยคุณพัฒน์ก็ส่งตัวเอสตราโปให้ต้อมลองทาน
คุณพัฒน์ขาพอใช้แล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตของคนที่ใช้จริงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับดีมากๆเลยค่ะเลยทำให้แบบทั้งเรื่องของร่างกายที่เจอหรือเรื่องของจิตใจวิตกกังวลอะไรต่างๆมันก็จะดีขึ้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแม้ว่าเราจะอายุมากขึ้นแล้วนะคะหลายๆคนเนี่ยซื้อไปทานก็ซื้อซ้ำกันเยอะมากๆเลยค่ะ
ทานง่ายมากก่อนนอนนะคะ2 เม็ดเท่านั้น
ค่ะเป็น soft gelatin แคปซูลแบบนี้ค่ะ
แล้วก่อนที่ต้อมจะทานนะพี่แหม่มก่อนต้อมจะทานเนี่ยต้องเข้าไปดูงานวิจัยของคุณพัฒน์ก่อนโอ้คุณพัฒน์เนี่ยทำจริงจังมากอะลองเข้าไปศึกษานะคะในเพจของคุณพัฒน์ได้นะคะจะรู้เลยว่าคืออันนี้เป็นเรื่องที่คุณพัฒน์ทุ่มเทมากๆอะ
รับเลยชงข้างหน้าอันนั้นคืออะไร
เป็นสินค้าขายดีของบริษัทด้วยค่ะ
วันนี้มาจัดเต็ม
สคาร่านี่เป็นสินค้าขายดีของบริษัทด้วยวันนี้เอาเอสเซล่าโปรมาฝากแฟนๆแล้วก็เพิ่มสินค้าขายดีของบริษัทให้ไปด้วย
พี่แหม่มพอชีวิตเรากลับมา happy ปัญหาต่างๆที่เรามีสะสมมันหายไปปั๊บเนี่ยเหมือนเราได้ชีวิตเก่ากลับคืนมาทุกวันนี้นะลุกขึ้นมาทำอะไรที่แบบว่าเราไม่ได้ทำมาเป็นสิบ สิบปีอ่ะอย่างเช่นอยู่บ้านอย่างเงี้ยเอาสเก็ตมาเล่นนะพี่แหม่ม จากที่เมื่อก่อนที่แบบเรานอยซึมเศร้าไม่อยากทำอะไรแล้วเนี่ยเราเหมือนกลับมามีชีวิตที่มันโอเคอีกครั้งมีความสุขใช่แล้วทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
งั้นเรามาเรียกความสุขของคุณผู้ชมด้วยการจัดโปรให้แบบเต็มๆดีไหมคะ
ใช่
มาเลยค่ะโปรวันนี้มีอะไรบ้าง
มาวันนี้นะคะวันนี้โปรโมชั่นนะคะเอสตราโปรนะคะ2กล่อง 1,980 บาท แต่วันนี้2กล่องนะคะเราแถมให้อีก2กล่องเฉพาะ100สายแรกเท่านั้นนะคะต้องบอกว่า100สายแรกเท่านั้นเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนิดนึงนะคะและตัวนี้เรายังมีตัวของแถมอีกก็คือตัวนี้นะคะ Squara Plus นะคะอีก10ซองซื้อ2แถม12นะคะที่เบอร์ 021146019 ย้ำอีกทีนะคะ 021146019 นะคะจากราคาปกติ 6,150 บาทนะคะวันนี้เหลือเพียงแค่ 1,980 บาทเท่านั้นนะคะพี่ต้อมขอคุณพัดเลยนะคะว่าให้จัดโปรหนักๆหน่อยนะคะเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขเหมือนที่พี่ต้อมมีนะคะกลับไปมีความชีวิตที่มัน happy อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ต้อมคะขอย้ำโปรเน้นๆอีกทีหนึ่งจ้า
ค่ะปกตินะคะเอสตราโปรนะคะ2กล่องปกติ 1,980 บาทนะคะแต่วันนี้แถมให้เลยนะคะ2กล่องเป็น4กล่องค่ะแต่ถ้าโทรมาทัน100สายแรกนะคะที่เบอร์ 02 114 6019 นะคะแถมฟรี Squara Plus นะคะอีก10ซองได้2ต่อเลยนะคะซื้อ2แถม12ค่ะจากปกติ 6,150 บาทนะคะวันนี้จ่ายเพียง 1,980 บาทเท่านั้นค่ะที่เบอร์นะคะ 021146019 ค่ะหรือที่ Line แอดนะคะ ES99 หรือที่ Facebook นะคะไวทองไม่ง้อยาค่ะ
ชอบชื่อ
Facebook มากเลย
คือ
ไวทองไม่ง้อยาใช่ค่ะ
สุดยอดมากวันนี้ขอบคุณคุณพัฒนะคะที่เอาเรื่องราวดีๆมาฝากแล้วก็เอาโปรเด็ดๆมาให้เราด้วยขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมดูแลสุขภาพกันในช่วงโควิดแบบนี้นะคะเจอกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์กับรายการผู้หญิงทำมาหากินบ่ายโมงตรงทางช่อง ONE31 วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน